วันนี้ปายพาทุกคนมาดูโครงการเปิดใหม่ล่าสุดจากตระกูล Kave อย่างตัว Kave Embryo Rangsit ที่ทาง AssetWise เนี่ยเขาเปิดมาต้อนรับปีกระต่าย 2023 เลย โดยความน่าสนใจของที่นี่คือเป็นคอนโดทำเลดี อยู่ใกล้แคมปัส เป็นห้องสวยถูกใจและที่สำคัญมาพร้อมกับส่วนกลางจัดเต็มกว่า 30 รายการ ในราคาเริ่มต้น 1.19 ล้านบาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวตัวโครงการจะมีอะไรน่าสนใจตามปายมาดูกันเลย สำหรับตัวโครงการ Kave Embryo Rangsit ก็จะเป็นคอนโด low rise 8 ชั้น 3 อาคาร แบ่งเป็นอาคารพักอาศัย 2 อาคาร และอาคารคลับเฮาส์ 1 อาคาร เนื้อที่โครงการมีประมาณ 4 ไร่ จำนวนยูนิตเนี่ยมี 514 ยูนิต มีที่จอดรถใต้อาคาร ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ รวมถึงมี EV Charger ให้ด้วย โดยตอนนี้นะคะ โครงการอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้าง คาดว่าจะเสร็จช่วงเดือนกันยายนปี 2567 ค่ะ และในเรื่องของคอนเซปต์เนี่ยปายรู้สึกว่าเขามีการทำออกมาได้น่าสนใจแล้วก็ตรงกับกลุ่มน้องๆนักศึกษาและคนรุ่นใหม่เลยนะคะ โดยเขาใช้คำว่า Embryo ซึ่งคำนี้มันหมายถึงการเกิดใหม่เป็นช่วงวัยระยะเริ่มกำลังเติบโตเนาะ ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนการเริ่มใช้ชีวิตของวัยรุ่นที่กำลังเติบโต ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่สนุกในแบบของตัวเองพูดกันมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวปายพาทุกคนไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่าว่าจะสวยถูกใจแค่ไหน โดยโครงการนี้นะคะก็จะมี type ห้องให้เลือกทั้งหมด 4 type ด้วยกัน ก็จะมี one bedroom ขนาด 23.7 ถึง 26.1 ตารางเมตร one bedroom exclusive ขนาด 26.4 ถึง 27.2 ตารางเมตร one bedroom extra ขนาด 28 ถึง 33.5 ตารางเมตร และสุดท้ายนะคะก็จะเป็น one bedroom plus ขนาด 34.2 ถึง 34.5 ตารางเมตรค่ะ จริง <laughs> ค่ะ และสำหรับห้องแรกที่ปายอยากจะแนะนำสำหรับกลุ่ม First Jobber หรือว่าน้องๆวัยเรียนที่อยากจะซื้อคอนโดที่ราคาเริ่มต้นไม่สูงมากเนี่ย ก็จะขอแนะนำเป็นห้องนี้เลยก็คือห้อง one bedroom ขนาด 25.1 ตารางเมตร เป็นห้อง type เริ่มต้นของโครงการนี้เลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำคือราคาเริ่มต้นของเขาไม่สูงมากอยู่ที่ 1.19 ล้านบาท และที่สำคัญฟังก์ชันห้องนี้ครบและอยู่ได้จริงแน่นอน จะเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูพอเข้ามาโซนแรกนะคะ เราก็จะเจอกับโซนครัวก่อนเลยทุกคน บอกเลยว่าขนาดกำลังดีนะ เหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้สายทำอาหารจริงจังซื้อข้างนอกมาเวฟเอา โดยชุดครัว built-in ที่เห็นตรงนี้นะคะ ทางโครงการเขาก็บิวมาให้เลยนะตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบ ลิ้นชักที่แบบเราไว้วางของหั่นผักได้ มีช่องสำหรับใส่ไมโครเวฟให้ด้วยเห็นไหม และที่สำคัญ sink ตรงนี้นะคะ เขาก็แถมมาให้ด้วยนะ เป็นแบรนด์เทก้าเลยแบรนด์ดี นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือเอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถที่จะวางตู้เย็นขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยทุกคน ใช้งานได้จริง และที่สำคัญที่ปายชอบมาก เขาทำประตูบานเลื่อนแบบนี้กั้นครัวกับห้องนั่งเล่นให้เราด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเราได้เป็นครัวปิดทำอาหารอะไรตรงนี้กลิ่นไม่เข้าห้องแน่นอน และไม่ต้องไปเสียตังค์ติดเพิ่มด้วยดีมากแล้วตรงข้ามกับครัวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่เอาจริงนะปายชอบการออกแบบของเขามากเลยอะคือด้วยขนาดกำลังดีแล้วเขามีการจัดแบ่งสัดส่วนมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะ มีการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ที่ชอบมากคือมีการเจาะช่องสำหรับใส่ของในห้องน้ำของเราได้ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งชุดสุขภัณฑ์ก็ได้มาเป็นแบรนด์ดีเลยนะ เป็นของคอตโต้นี่บอกแล้วว่าเขามีการทำกั้นสัดส่วนไว้ให้เราด้วยนะคะพอเข้ามาตรงนี้นะคะปายจะขอเรียกโซนนี้ว่าโซน living แล้วกันเนาะซึ่งปายชอบการแบ่งสัดส่วนของเขามากเลยอะอย่างมุมนี้ทุกคนให้ดู ทางโครงการก็ทำให้เห็นว่าเราสามารถที่จะวางโซฟาสองที่นั่งแบบนี้นะคะทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนอะไรของเราได้เลย ตรงข้ามก็วางชั้นวางทีวีติดตั้งทีวีอะไรได้เลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าระยะดูทีวีระหว่างโซฟากับตรงนี้นะ กำลังดีมากทุกคน ดูทีวีแล้วไม่ปวดตาเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะ คือที่นี่เขาจะมีการติดตั้ง Bluetooth Sound System มาให้เราทุกห้องทุกยูนิตเลยนะคะ ซึ่งตัว Bluetooth Sound System เนี่ยเขาก็จะติดมาให้ 1 ตัวนะคะ บวกกับลำโพงอีก 2 ตัวภายในห้อง เรียกได้ว่าเปิดเพลงฟังในห้องแบบชิลๆได้เลยและติดกันตรงนี้ทุกคนเขาจะมีการวางเตียง 5 ฟุตแบบนี้มาให้เราเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วฐานเตียง 5 ฟุตตรงนี้ทางโครงการเขาก็แถมมาให้เราเหมือนกัน แล้วซึ่งปายชอบฟังก์ชันมาก คือฐานเตียงเขาจะมีช่องสำหรับเก็บของได้เนาะ และตรงข้ามกับเตียงนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการบิวตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้เราแบบโอ้โหบิวตั้งแต่เพดานจรดพื้นเลย เรียกได้ว่าฟังก์ชันเก็บของได้แบบจุกๆนี่ทุกคนปายอยากจะขอโชว์ตรงนี้นิดนึง เพราะว่าห้องนี้ไม่ว่าเราจะวางเตียงใหญ่ขนาดไหนหรือจะบิวตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แค่ไหน พื้นที่รอบเตียงตรงนี้นะคะ ก็ยังแบบเหลือๆเลยให้เราสามารถใช้งานเดินได้สะดวกทุกคนแล้วมุมนี้ปายอยากจะบอกว่าเป็นมุมไฮไลท์ที่ปายชอบมากเลยนะคะสำหรับห้องนี้ เดี๋ยวปายจะขออนุญาตเรียกมุมนี้ว่าเป็นมุมอเนกประสงค์แล้วกันเนาะเพราะว่าด้วยพื้นที่ใดๆเนี่ยเราสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นไปตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยอย่างห้องตัวอย่างเขาจะทำให้ดูว่าสามารถทำเป็นมุมโต๊ะทำงานโต๊ะอ่านหนังสือได้ เพราะว่าตรงนี้เขาก็จะมีช่องแสงที่เป็นหน้าต่างนะคะ รับแสงธรรมชาติได้ดีเลย หรือว่าถ้าใครชอบแต่งหน้า สามารถทำตรงนี้เป็นแบบมุมแต่งหน้ามุมถ่ายคอนเทนต์ได้แสงก็เข้าดี หรือถ้าใคร cast เกมคน cast เกมก็สามารถที่จะแบบซื้อโต๊ะเข้ามุมแบบขนาดใหญ่นะปึ้งปึ้งด้านนึงเอาไว้เล่นเกม ด้านนึงเอาไว้เขียนงานก็จุกว่าจริงได้ อันนี้ก็สามารถทำได้นะมุมนี้และโซนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนระเบียง ซึ่งปายมองว่าขนาดกำลังดีเลยนะ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็ทางโครงการเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งระบบสำหรับเครื่องซักผ้ารองรับไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับห้องนี้ที่ปายพามาดูเนี่ยปายก็จะขอแนะนำสำหรับคนที่พอจะมีงบขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็อยากได้ห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบ one bedroom exclusive ขนาด 26.5 ตารางเมตรค่ะเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นโซนครัวเลยเนาะซึ่งทุกคนสังเกตไหมว่าขนาดจะใหญ่กว่าห้องแรกที่ปายพามาดูนะคะ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดครัว built-in หน้าตามาตรฐานแบบนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางรองเท้านะคะ ที่ทางโครงการเขาจะมีการแบบบิวให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยตั้งแต่ฝ้าจรดพื้นแล้วสำหรับห้องนี้ที่ปายชอบ คือเขาจะมีพื้นที่ตรงนี้ ให้เราเนี่ยสามารถทำเป็นแบบโต๊ะทานข้าวได้ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะทำมุมนี้เป็นแบบ coffee bar เล็กๆตรงนี้ก็ได้นะคะ น่ารักดีเนาะ และอย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีการทำประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้มากั้นสัดส่วนทำให้เราได้ครัวปิดนั่นเองแล้วพอเดินเข้ามาทุกคนบอกเลยว่าโซน living เขามีขนาดที่กว้างขวางมากเลยนะคะ อย่างตรงนี้เขาก็ทำให้ดูว่าเราสามารถที่ทำเป็นมุมนั่งเล่นดูทีวีได้ ตรงนี้ก็สามารถวางเป็นเตียงขนาด 5 ฟุต หรือถ้าใครอยากจะ up size เป็น 6 ฟุตเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะ มีพื้นที่เหลือ นี่ทุกคนบอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่ปายชอบมากของห้องนี้เลยนะคะ ก็คือเขามี walk-in closet ใหญ่ ๆ แบบนี้มาให้เราเลย ซึ่งตัวตู้เสื้อผ้านี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาก็มีการ built in ตู้เสื้อผ้าแบบบานเปิดแบบนี้มาให้เราเลย ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยก็สามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้แบบจุกๆเลย แล้วก็เขาก็ยังมีฟังก์ชันสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ให้เรามาแต่งหน้าทำผมตรงนี้ได้เลย และตัว walk-in closet เนี่ยเขาก็จะเชื่อมกับตัวห้องน้ำแล้วก็เชื่อมกับโซนระเบียงด้วยนะคะ ซึ่งจุดนี้แหละที่ปายชอบมากเพราะว่าปายรู้สึกว่าห้องนี้มีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะอย่างวันไหนเราอาบน้ำมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็มาแต่งหน้าทำผมแต่งตัวตรงนี้ได้เลย หรือถ้าวันไหนอยากจะซักผ้าก็ยกตะกร้าผ้าจากตู้เสื้อผ้าเนี่ยออกไปซักตรงระเบียงได้เลย จุดนี้แหละปายชอบมาก และสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะได้ห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเอาไว้สำหรับอยู่กับเพื่อน roommate พี่น้องหรือว่าอยู่กับแฟนเนี่ยปายก็จะขอแนะนำเป็นห้องแบบ one bedroom extra ขนาด 28 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็จะมีการออกแบบให้เห็นว่าสามารถปรับฟังก์ชันให้อยู่กัน 2 คนได้สบายๆเลย ซึ่งจุดไฮไลท์ที่ปายเห็นของห้อง type นี้เลยนะคะ ก็คือทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการให้เตียงคู่ขนาด 3.5 ฟุตมา 2 เตียง สามารถอยู่กัน 2 คนได้ หรือถ้าใครอยากจะทำเป็นเตียงเดี่ยวเนี่ยก็สามารถเลื่อนมาชิดติดกันได้เลยนะและอีกมุมหนึ่งที่ปายชอบเนี่ยก็คือมุม walk-in closet ที่ทางโครงการเนี่ยเขามีการให้ตู้เสื้อผ้า built-in แบ่งเป็น 2 ฝั่งแบบนี้มาให้เลยเนาะก็คือแยกกันใช้ได้เลยหมดปัญหาของใช้หรือเสื้อผ้าปนกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวปายขอมาพูดถึงส่วนกลางของที่นี่กันบ้างนะคะ บอกเลยว่าส่วนกลางเขาให้มาอย่างอลังการจัดเต็มกว่า 30 รายการเลยทุกคน มาพร้อมกับสระว่ายน้ำที่ยาว 28 เมตร รวมอยู่ในอาคารคลับเฮาส์ 3 ชั้น เรียกได้ว่าข้างในเนี่ย facility อัดแน่น รองรับการทำกิจกรรมที่หลากหลายของคนรุ่นใหม่แน่นอนนะคะ อย่างชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวที่ออกแบบมาเป็นรูปทรง freeform สามารถมานั่งเล่นเดินเล่นดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติต้นไม้สีเขียวได้เลย ขึ้นมาชั้น2เนี่ยก็จะเจอกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นล็อบบี้ co-working space ให้เราสามารถมานั่งทำงาน take view สระว่ายน้ำวิวสวนได้ ส่วนชั้น3เนี่ยปายขอเรียกว่าเป็นชั้นกิจกรรมสำหรับวัยรุ่นแล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่าเขาก็จะมี co-kitchen game zone dance room ห้องซ้อมดนตรีอย่าง music room แล้วก็มีฟิตเนสแล้วก็ outdoor theater ด้วยนะทุกคน เรียกได้ว่าครบทุกกิจกรรมของคนวัยมันสมกับเป็นแบรนด์ Kave จริงๆค่ะ ทุกคนสำหรับโครงการนี้ปายมองว่าเหมาะกับทั้งคนที่ต้องการที่จะซื้ออยู่อาศัยเองแล้วก็คนที่ต้องการจะซื้อลงทุนนะคะด้วย 1 ราคาเริ่มต้นจับต้องได้ 2 เป็นห้องน่าสนใจ 3 ส่วนกลางนี่คือให้มาแบบอัดแน่นจัดเต็มจริงๆและที่สำคัญปายมองว่าโครงการนี้ทำเลดี เพราะว่าโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี ประตู 4 เนี่ยเพียง 340 เมตรเองทุกคน เรียกได้ว่าเดินข้ามถนนไปอีกนิดหน่อยก็ถึงประตูทางเข้าเลย ตื่นสายแค่ไหนก็ยังไปเรียนทันเนาะ และรอบๆโครงการเนี่ยก็ยังใกล้กับแหล่งงานมากมาย เช่นโรงพยาบาลธัญบุรี ศาล สำนักงานที่ดินใดๆ ดังนั้นเนี่ยปายคิดว่าโครงการนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดี และก็ตอบโจทย์การอยู่อาศัยของน้องๆนักศึกษา อาจารย์ บุคลากรที่ทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ รวมไปถึงข้าราชการที่ทำงานอยู่แถวนี้ด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อที่นี่เพื่อลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยปายก็มองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจดีนะคะด้วยใกล้สถานศึกษาใกล้แหล่งงานรับรองว่าค่ายิวสูงมี demand รองรับเยอะแน่นอน รวมไปถึงตัวเลือกที่เป็นคอนโดที่จะเป็นคู่แข่งแถวนี้ยังมีไม่เยอะด้วย ส่วนในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์โดยรอบโครงการเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์สูงเลยนะคะ เพราะจากที่เห็นเนี่ยเขาก็จะมีร้านค้าร้านอาหารเนี่ยเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยทุกคนเนี่ยยังไม่ต้องเดินออกไปไหนไกลเลยนะคะ แค่หน้าโครงการเขาก็มีโซนที่จะมีร้านอาหารมาขายให้เลือกกันมากมายหลายร้านเลย เช่นหมูกระทะ ชาบู และใกล้ๆนี้ก็ยังมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างบิ๊กซีคลอง 6 ด้วย เราสามารถที่จะไปซื้อของกันได้สะดวกเลยเพราะว่าก็ไม่ได้ไกลเนาะ เรียกได้ว่าอยู่ที่นี่ไม่มีอดของกินแน่นมากจริงๆค่ะ ถ้าใครสนใจโครงการนี้นะคะ วันที่ 18-19 กุมภาพันธ์นี้ เขาจะมีเปิดรอบ Pre-sale ครั้งแรก ในราคาเริ่มต้น 1.19 ล้านบาท แอบกระซิบว่าใครมาก่อนได้เลือกห้องก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องคอนโดนิวของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าไปจะพาไปดูโครงการไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย